ลูกร่วงเต็มเลยนะคะ จะมาเก็บลูก ลูกอะไร นะคะลูกเต็มเลยนี่นะคะ จะมีงูหรือเปล่าไม่รู้นะคะตรงนี้มันรก นี่นะคะ แต่อันนี้ยังเขียวอยู่เลย เราจะหาลูกเหลืองๆนะคะ ข้างบนเต็มเลย ข้างล่างร่วงเต็มเลยนะ ดอกมันสวยดีนะคะ มาบ้านของน้องชายแฟนนะคะ จะมีลูกอันนี้เต็มเลย กระดอกสวยดีนะคะ นึกไม่ออกอ่ะลูกอะไร แต่มันรกนะคะตรงนี้ คงไม่มีงู งูจะไม่ทำร้ายงูกันเองนะคะ โอ้ข้างบนเต็มเลยอ่ะเก็บไม่ถึง เห็นไหมข้างบนมันมีแต่ลูกเขียวๆอยู่ข้างล่าง เนี่ยมันกินไม่ได้ กินได้ไหม เนี่ยเตี้ยสุดละ กินได้หรือเปล่าไม่รู้อะ ลองสิ อุ้ย เนี่ย ไปลองเช็ดๆแล้วก็กินดู นะคะ เช็ดแล้วเช็ดแล้ว นู่นอันเหลือง อันเหลืองอยู่ข้างบนเนาะค่ะเก็บไม่ถึง ข้างบนเต็มเลยอะ สุกหมดเลยข้างบนอะ สุกเน่าหมดเลยนะคะ ลองกินอันนี้ดู เช็ดแล้ว เป็นธรรมชาติมากนะคะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวไม่สุก อันนี้เหลือง อันนี้เหลืองหน่อย ลูกดกมากเลย จะเก็บถึง นะ นี่เหลือง แต่ดอกมันสวยนะ ดอกมันสวยมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บหัวปีลูกอันนู้นนะคะ ต้นมะม่วงก็มีนะแต่ว่ามันเก็บไม่ถึงอะมันสูง เช็ดอันนี้ก่อน เป็นธรรมชาตินะคะไม่เปื้อนหรอกเช็ดเช็ด ชิมดู นี่นะคะ เปรี้ยวเหมือนกันเลย เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยว วิตามินซีสูงมาก เปรี้ยวมาก เราจะเก็บหัวปีนะคะ เนี่ยต้นลูกมันดกมากเลยแต่มันเปรี้ยวอ่ะมันไม่หวาน
บานตรงประมาณ40เลยนะ ยาว
เปรี้ยว หัวปีดีกว่าโอ้ ผึ้งเต็มเลยอ่ะ ผึ้งค่ะผึ้งผึ้ง ให้คนอื่นมาเด็ดดีกว่า ผึ้งเยอะอ่ะ
กลัวงูเข้า
ให้แฟนมาเด็ดดีกว่านะคะผึ้งเต็มเลย ที่เข้าป่า หาของป่ากิน ที่หล่นน่าเสียดายนะคะ โอเคทริปนี้จบแค่นี้นะคะ พาเข้าป่ามาหา ลูกอันนี้กินนะลูกอะไรไม่รู้พี่อ้อมลืมแล้วจำไม่ได้อะ แต่ดอกมันสวยดีนะ นี่นะคะสวยมากเลย